สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ โดยปกติทนายตั้มไม่ใช่ทนายที่จะมานั่งไลฟ์สดด่าใครทั้งวี่ทั้งวันเหมือนคนไร้อาชีพและไม่มีงานทำเขาไม่เคยได้รับข้อมูลวงในจากทางตำรวจแล้วไปเคลมเอาหน้าเหมือนใครบางคนทนายตั้มไม่เคยไปโหนเคสชาวบ้านเพราะมันผิดมารยาททนายความและลูกผู้ชายเขาไม่ทำกันทนายจะพูดและทำคดีของเขาเองนานๆครั้งถึงจะวิจารณ์คดีที่เป็นกระแสสังคมเท่านั้นแต่ก็เข้าใจได้จากหลายคดีที่ทนายตั้มทำอาจจะทำให้ทนายและทะแนะร้อนรนเพราะตามสันดานคนหิวแสงต้องวิ่งเข้าหาสปอตไลท์ไม่งั้นตัวเองจะหายไปจากพื้นที่สื่อก็พยายามใส่ร้ายต่างๆนานาอยู่หน้าคีย์บอร์ดสวมวิญญาณนักรบแห่งบางระจันปลุกระดมให้ลูกเพจพิมพ์ข้อความแรงๆว่าทนายตั้มจากที่ผมรู้จักทนายตั้มมาเขาก็พยายามให้อภัยคนเขาเหล่านั้นมาตลอดแต่เลือกดำเนินคดีบุคคลที่กล่าวร้ายให้เขาเสียหายและเลือกฟ้องหมิ่นประมาทกับคนเริ่มเรื่องเพื่อสั่งสอนให้เขารู้ว่าอย่านึกว่าจะพูดอะไรก็พูดโดยไม่ต้องรับผิดชอบใดๆพอมาศาลน้ำตาซึมแทบจะคลานเข่ามาขอโทษทนายตั้มอยากจบผมไม่ได้โพสต์นะแอดมินคนอื่นโพสต์อ้างได้ทุเรศไร้ความรับผิดชอบใครกันแน่ครับที่เป็นคนสองซิมไม่ใช่คุณทั้งสองคนเหรอที่เป็นเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดเดี๋ยวอวยกันเดี๋ยวด่ากันประสาทดีจริงๆความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับวิเคราะห์วิแคะแบบสมมุตินะสมมุติลุงพลจะหลุดฝากขังหรือไม่ย้ำหากหลุดฝากขังสามารถขอเงินประกันคืนได้แต่ไม่ใช่คดีถึงที่สุดย้ำคดียังไม่ถึงที่สุดทางอัยการสามารถสั่งฟ้องต่อศาลได้อีกเมื่อพร้อมศาลจังหวัดมุกดาหารออกหมายจับชัยพลวันที่สองมิถุนายนสองพันห้าร้อยห หกสิบสี่ มานับนิ้วกันเล่นๆ จนถึงวันนี้รวมเวลาฝากขังทั้งหมด สี่ ผลัด กับอีก สอง วัน เหลืออีก สิบ วันจะครบ ห้า ผลัด เท่ากับ หกสิบ วันเป๊ะ วงเล็บ ฝากขัง ผลัดละ สิบสอง วัน เจ็ด ผลัด แปดสิบสี่ วัน สิบ วันที่เหลือ ของเจ้าหน้าที่ตำรวจก่อนส่งสำนวนให้อัยการ หากนับนิ้วตามปฏิทินจะเหลือวันทำงานของเจ้าหน้าที่ทั้งหมดแค่ ห้า วัน หากนับ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเก้า สามสิบ คือวันทำงานและ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบเอ็ด เป็นวันหยุด อันนี้น่ะไม่นับ ค่าล่วงเวลาวงเล็บ โอ ที หากท่านจะตะบี้ตะบันมาขยันกันในช่วงโค้งสุดท้าย มีใครเอะใจไหมว่าทำไมเมื่อตอนเช้าถึงได้รีบมาเก็บหลักฐานเพิ่มอะไรประกอบสำนวน เพื่อส่งอัยการ จากนั้นส่งให้อัยการพิจารณาสำนวน มีเวลาเหลือแค่ ยี่สิบสี่ วัน คือสองผลัด จะทันไหมครับ ยี่สิบสี่ วันของการทำงานของอัยการ มีเวลาถึงวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม หกสิบสี่ เวลาทำงานเหลือ สิบหก วัน สงสัยต้องทำ โอ ที เช่นกัน ผมเชื่อมั่นในฝีมือของอัยการ เพราะท่านมีความรู้ความสามารถ คงไม่ทำพลาด คดีน้องชมพู่ นับว่าเป็นคดีที่ประชาชนให้ความสนใจเช่นกัน อย่าคิดทำอะไรลวกๆ เพียงแค่ผลักภาระให้ศาลช่วยทำให้มันกระจ่างเสียที คนทั้งประเทศรอชมฝีมือของท่านอยู่ และอยากอ้อนวอนให้อัยการเลิกนั่งอ่านนิยาย สอบสวนจากพนักงานสืบสวนเสียที หลักฐานพอฟ้องเท่ากับอย่าฟ้อง เพราะถ้าศาลยกฟ้อง ทนายแผ่นดินจะเสียหน้า
ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ รอให้แน่ชัดก่อนว่าตำรวจมาค้นในคดีอะไรดีไหมครับ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า คิดว่าเรื่องการใช้สัญญาณโทรศัพท์เมื่อต้นเดือนมิถุนายนค่ะ แฮ่ๆ สงสัยอีกแล้ว ถัดมานะครับบอกว่า รอเช้ารอเย็นไม่เห็นสักหน่อย ดาวเคลื่อนเดือนคล้อย ถัดมานะครับบอกว่า แต่เจ้าหน้าที่เหมือนจะถามหากระเป๋าเป้นะ เหมือนจะหาไม่เจอ ลุงถามว่าใบไหน เพราะมีหลายใบ แกว่ามีภาพข่าวไหม เจ้าหน้าที่เปิดภาพมา ในมือถือให้แกดูน่ะก็ใจดีนะ บอกมา เดี๋ยวผมพาไปเอา น่าจะคดีน้องนะ งงใจแกเนาะ ยังพาเขาไปเอาอีกถัดมานะครับบอกว่า รอฟังค่ะหาข้อมูลช่วงออกหมายหรือเปล่าคะถัดมานะครับบอกว่า น่าจะคดีน้องแหละค่ะเพราะป้าบอกเขาถ่ายรูปเอากระเป๋าเป้ที่ลุงใช้ตอนขึ้นเขาด้วยค่ะถัดมานะครับบอกว่าป่านนี้เพิ่งมาถ่ายเดี๋ยวก็มีพยานเห็น แต่เป้น่ะลักษณะนี้บนเขาเหรอฮ่าฮ่าฮ่าถัดมานะครับบอกว่าน่าจะเรื่องหนีตามกันนะท่านพี่ถัดมานะครับบอกว่า อยากจับก็จับ ให้สมใจอยากไปเหอะจะได้ไม่เสียหน้าจำไว้อย่างเดียวนะ ถ้านะถ้า ผิดเรื่องผิดคนราคาตัวเองหรือแค่เศษธุลีถัดมานะครับบอกว่ากราบสวัสดีคุณย่าถัดมานะครับบอกว่า ตื่นเต้นอะไรกันขนาดไม่มีหมายเขาก็ยังเข้ามาค้นมาแล้วถัดมานะครับบอกว่า ต่อเมื่อวันที่สอง ตำรวจได้ทำการเข้าจับกุม ที่บ้านปรากฏว่าลุงพลไม่อยู่บ้านทำให้ตำรวจไม่สามารถเข้าตรวจค้นได้ วันนี้ทางตำรวจ จึงต้องทำการเข้าตรวจค้นตามขั้นตอนของกฎหมายเนื่องจากลุงพล คือผู้ต้องหาพร้อมทั้งได้มีการตรวจยึดโทรศัพท์ทั้งหมดสองเครื่องเพื่อทำการตรวจสอบและดำเนินการต่อไปโดยจะมีการสรุปสำนวนส่งฟ้องต่ออัยการภายในสัปดาห์หน้าที่จะถึงนี้ ถัดมานะครับบอกว่า ผมเชื่อตำรวจว่าไม่มีทางจับแพะถัดมานะครับบอกว่าสี่ร้อยกว่าแพะยังอยู่ในคุก ลุงจรูน หวุดหวิดยังจำไม่ลืมถัดมานะครับบอกว่าเมื่อกี้เขาออกข่าวค้นคดีน้องค่ะถัดมานะครับบอกว่า รอไม่ได้ครับ นายสั่งให้ปิดคดีเร็วๆขอโทษนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ภาพพร้อมกับข้อความไว้ดังนี้ครับ มีเพจข้างบ้าน สงสัยว่าทนายตั้มหายไปไหนทำอะไร คดีบานขนาดนี้ตอบ ทนายตั้ม ได้เทสรถหรูอยู่จ้าฟาสสิบนี่แสดงนำชัวร์ส่วนไอ้ท่อน้ำทิ้งน่ะอย่าหวังเพราะขาเหยียบคันเร่งไม่ถึง ซึ่งโพสต์ดังกล่าวนะครับสืบเนื่องจากเพจ Facebook เพจกูอีแฉ เด็กกูจัดให้นะครับซึ่งได้โพสต์ภาพพร้อมกับคลิปวิดีโอนะครับโดยมีข้อความดังนี้ หวัดดีพี่ตั้ม ตั้มไหนกูไม่รู้ พักนี้น่ะ พรี่หายหัวนะจ๊ะ คดีบานเหรอจ๊ะพรี่ หรือไปตามแม่กลับมาจ๊ะ คดีพรี่ก็เยอะ ยังไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าเนาะ แถมยังดันทุรัง ไปช่วย ไอ้ขาสั้นมันอีก ฮ่าฮ่าฮ่า ซึ่งเป็นภาพนะครับที่ทนายตั้มกำลัง นั่งอยู่บนรถ รถหรูนะครับ ซึ่งเป็นสามารถเปิดประตูด้านข้าง ขึ้นไปด้านบนได้นะครับ สวยงามมากครับ ลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนนะครับ คนแรกบอกว่า พอดีเขาไม่หิวแสง เหมือนคนหัวล้าน สี่ตา ไม่จำเป็นต้องโชว์ตัวทุกวัน ถัดมานะครับบอกว่า อีนางเพจนี้คำพูดคำจาเหมือนเมียหมอเลย ถัดมานะครับบอกว่า พี่ตั้มจะทำอะไร หนักส่วนไหนของใครไม่ทราบ ถัดมานะครับบอกว่า โคตรรำคาญเลย เพจนี้น่ะ ถัดมานะครับบอกว่า เพจนี้รู้ทุกเรื่อง ยกเว้นเรื่องสามีตัวเอง ถัดมานะครับบอกว่า โคตรเกลียดอีเพจตลาดล่างนี่จัง ถัดมานะครับบอกว่า บอกมันไปเรื่องของครู ไม่ต้องไปแส่ ถัดมานะครับบอกว่า เมื่อก่อนก็ดีกับทนายตั้มนะ และทำไมอยู่ๆถึงหันกลับมากัดทนายตั้มคะ